สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์นะคะ แบบตะวันตกนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวม ฉะนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคน ดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางละกันเนาะ ต่อไปค่ะ คนโสดนะคะ คนโสดชาวกันนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงนี้นะ มีใครเข้ามาไหมนะคะ 8 เหรียญนะคะ 10 เหรียญนะคะ Emperor ค่ะ 8 ดาบ แล้วก็ Chariot นะคะ คนโสด มุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำเงิน ทำงาน ปั๊มเงิน ปั๊มงานนะคะ เรื่องความรักเรายังมีกำแพง เรายังมีความกลัว ยังมีความไม่ไว้วางใจที่จะเปิดใจ พูดง่ายๆว่าเหมือนอยากจะเปิดใจ เหมือนใจนึงอยากจะเปิดใจ แต่อีกใจนึงไม่เอาดีกว่านะคะ สับสนในตัวเองค่ะนะคะ สับสนในตัวเองว่าจะยังไงดี เดี๋ยวดูซิมีใครเข้ามาไหม นะคะ มีใครเข้ามาไหมเอ่ย ชาวต่างชาติเด่นนะคะ ถ้ามีคนเข้ามา มีคนเข้ามาค่ะ เข้ามาจีบนะคะ เข้ามา อย่างแบบ คือ อาจจะเป็นคนจากที่ทำงานหรือคุยเรื่องงานนะคะ เข้ามา ผ่านเพื่อน ผ่านทางเกี่ยวกับงานก็ได้นะคะ คนคนนี้ ค่อนข้างรุกเลยนะคะ คนต่างชาติเด่นมากๆเลยนะคะ นี่แหละ ทีนี้เรามาดูฝั่งของเขาบ้าง ฝั่งของเขานะคะ ฝั่งของเขาสถานการณ์เป็นยังไง เข้ามาจีบคุณ 4 ไม้เท้านะคะ Ace of Pentacles 5 ถ้วย 7 ไม้เท้า แล้วก็ Queen of Cups นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากที่จะได้รับโอกาส ที่จะได้รู้จักกับคุณนะคะ แต่เขาเจอกำแพงเห็นไหม ต่างคนต่างเจอกำแพงเนี่ย กำแพงของคุณ อันนี้คือสิ่งที่เขาเจอก็คือกำแพง ที่ <coughs> คุณคิดไปแล้วว่ามันน่าจะไม่โอเคหรือเปล่า เขาอาจจะแบบไม่ดีหรือเปล่าโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยในใจคิดว่าอย่างนั้นนะคะ แต่เขาคนนี้ค่อนข้างที่จะซีเรียสนะ เขาก็รู้สึกเฟลนิดนึง ถ้าหากว่าแบบกลัวจีบไม่ติด หรือว่ากลัวว่าคุณไม่ได้รู้สึก ไปกับเขา หรือว่าแบบ เขาอยากรู้จักคุณน่ะ เขาอยากที่จะสานสัมพันธ์ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แต่ติดปัญหา ติดกำแพงนั่นเองนะ กำแพงค่อนข้างสูงเลยนะคะ ทีนี้ความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง เขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ขออภัยนะคะ เสียงแหบ เสียงแหบจริงๆ 9ไม้เท้า 5 ดาบ Ace of Wands เขาอยากจะบอกว่า <coughs> เขาเก็บ <coughs> ความรู้สึกของเขานะคะ จริงๆ สปอนเซอร์ยาแก้เจ็บคอเข้าได้เนาะ <laughs> ขายของ โอเคนะคะ ต่อค่ะ ความรู้สึกของเขาก็คือว่า เขาเข้าใจนะว่าเรื่องของการเลิกลาในอดีตเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาทำให้ตัวคุณนะมีกำแพงกับเขา หรือมีกำแพงกับเรื่องราวของความรัก แต่อยากให้เชื่อเถอะว่าเขาเข้ามาเนี่ย เขามีความจริงจังนะ แต่เขายังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกของเขาให้คุณได้เห็น 100% เพราะเขาก็กล้ากล้ากลัวกลัวกลัวว่าคุณจะตีกำแพงแล้วคุณจะตีตัวออกห่างเขาไปเลยนะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะคิดมากค่อนข้างซีเรียสอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วคนคนนี้เนี่ย เขามีตัวเลือกไหม เขามีคนอื่นคุยด้วยหรือเปล่านะคะ ไพ่เดท Page of Pentacles ไม่มีนะ เป็นลักษณะของเพื่อนทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เขารู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อนเท่านั้นเอง ต่อไปไพ่สรุปนะคะ ไพ่สรุป 3เหรียญ 10ไม้เท้านะคะ 8เหรียญ The Star มีเสน่ห์นะกับชาวต่างชาติหรือคนที่อายุเยอะกว่าเนี่ยจะเข้ามาชอบคุณนะคะ สำหรับคนโสดแล้ว ถามว่าเป็นยังไงนะ เราวางลงไหมอะบาดแผลกับเรื่องราวที่เราแบกเอาไว้มาตั้งแต่อดีต ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้ว ยังไงก็ตามนะคะ ที่เรายังแบกมันเอาไว้อยู่ให้เราวางมันลง แล้วเราจะรู้สึกว่ามันเบาขึ้น รู้สึกว่าโลกนี้มันยังชิลขึ้น อะไรอย่างเงี้ย คุยถามว่าคุยได้ไหม คุยได้ คุยเป็นเพื่อนมันไปก่อนก็ได้นะคะ เกี่ยวกับงานหรืออะไรอะ พยายามที่จะเซฟตัวเองก็ได้ แต่ก็อย่าปิดใจเลยดีกว่านะคะ เปิดใจไว้ก็ดีนะคะ เพราะคนคนนี้เข้ามาเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่โอเคในพอสมควรเลยนะคะ ต่อไป เซียมซีจะบอกอะไร ขอโทษจริงๆ ฉันยังปิดใจนะคะ ตัดใจไม่ได้ น่าจะเป็นเรื่องคนเก่าหรืออะไรเก่าๆเนี่ยแหละนะคะ ดีไม่พอนะ เขาคิดว่าเขาดีไม่พอหรือเปล่า ที่จะมาจีบคุณหรือว่าที่จะเข้าหาคุณนะคะ ต่อไปไพ่ความรักจะบอกอะไร Worth waiting for นะคะ Let your friend help you นะคะ Express your love อย่างที่บอกค่ะว่าคนคนนี้อาจจะเข้ามาผ่านเพื่อน ผ่านที่ทำงานนะคะ มันคุ้มค่าที่จะรอ ถ้าคุณรอใครสักคนที่ใช่ หรือรอใครสักคนที่เขารักคุณจริงๆ Express your love ตรงนี้นะคะ มองว่าคุณน่าจะเจอแล้วแหละนะคะ โอเค คลิปของคนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างชาวกัน The Sun นะคะ Judgment ค่ะ Lovers ค่ะ โอ้10เหรียญค่ะ 2ดาบค่ะ โอ้มีไพ่ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ นะความสัมพันธ์ที่รู้สึกสับสน ที่รู้สึกว่าต้องตัดสินใจนะคะ จากเดือนกันยายนเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มคลี่คลายมากขึ้น ก็จะมีเวลาให้แก่กัน มีเวลาในการเติมเต็มให้กันมากขึ้น ความรักจะสดใสมากขึ้นนะคะ จะได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ มีการเดทหรือมีการฮันนีมูนแบบว่าไปเที่ยว มี plan เที่ยว มี plan ที่จะใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้นนะคะ เติมเต็มมากขึ้น มั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะไพ่ค่อนข้างออกมาสวยงามเลยสำหรับคนมีคู่ชาวกันนะคะ ทีนี้คนรักของคุณล่ะ เป็นยังไง สถานการณ์คนรักของกันนะคะ Ace of Pentacles 7 <coughs> ดาบนะคะ 2 ไม้เท้า 2 ถ้วย แล้วก็ The Star นะคะ เขานะคะ จะชอบเช็คจุกจิกจู้จี้หน่อย หรือว่าอาจจะแอบส่องแอบดูเพื่อความปลอดภัยว่ามันจะแบบไม่มีเรื่องราวของบุคคลที่3นะ หรือว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะเคลียร์กันแล้วจริงๆนะ มันจะมั่นคงมากขึ้นแล้วจริงๆนะ นั่นนู่นนี่นะคะ เพราะว่าเนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ ในความสัมพันธ์ที่จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเติมเต็มของคุณเป็นlovers ใช่ไหมของเขาเป็น2ถ้วยเนาะ ก็คือการ ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ การปรับสมดุลในความสัมพันธ์มากขึ้น มีความปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นด้วยนะคะ เขาเองก็มองไปที่อนาคตมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค ต่อไปความรู้สึก ของคนรักของคุณที่มีต่อคุณใน 15 วันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร 4เหรียญนะคะ ขี้หึงนะ ช่วงนี้เขาจะขี้หึงคุณเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับฮอร์โมนขึ้นขึ้นลงลงมั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดนะคะ เหมือนเป็นฟีลนั้นนะเปรียบเทียบนะคะ แบบนิดหน่อยก็กังวลแล้วกลัวแล้วแบบว่าจะมีไปแบบ ไปแชร์กับคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าแบบ ก็อย่างที่บอกว่าเช็คโทรศัพท์อะเช็คนู่นเช็คนี่สืบนู่นสืบนี่นะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะคะ มันก็ไม่มีอะไร เขาก็เริ่มรู้สึกวางใจมากขึ้น รู้สึกปล่อยวางมากขึ้น แล้วก็โฟกัสที่ความสุข ความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะ มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปบทสรุปนะคะ จะเป็นอย่างไร บทสรุปนะคะ <coughs> Devil 8 เหรียญ 6 ดาบ 5 ถ้วยนะคะ กังวลเกี่ยวกับบุคคลที่3 แต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกค่ะว่าตัดสินใจไม่ได้จากเดือนกันยา น่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่ง แต่ในเดือนในวันที่1ถึง15เนี่ยจะมีการตัดสินใจได้ แล้วก็เลือกความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเหมือนมาเริ่ม แก้ไขนะคะ แก้ไขทุกอย่างแล้วก็เริ่มกันใหม่นั่นเองนะคะ ประคับประคองความสัมพันธ์กันใหม่ พยายามพิสูจน์ตัวตนกันใหม่อีกครั้งนะคะ ต่อไปเซียมซีค่ะ จะบอกอะไร ตัดใจไม่ได้ ตัดใจไปจากเธอ เสียเธอไปไม่ได้ รักตัวเอง รักเขา อย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ อย่าทำให้รัก อย่าไปทำให้ใครเขารักอีกนะคะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเดิมๆขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะ ต่อไปไพ่ความรักค่ะ Let go of control issue นะคะ Give your relationship a chance อย่างที่บอกค่ะ ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ express your love ก็คือ ทำไปเลยค่ะ แสดงความรัก แสดงความโรแมนติกสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็อยากจะไปเที่ยวแพลนร่วมกันอะไรทุกอย่างได้หมดนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ความ ปัญหาไหนที่รู้สึกว่ามันเกินการควบคุมของคุณและความสัมพันธ์นี้ก็ let go มันนะคะ let go ปัญหาเก่าก็คือ let it go นะคะ let ปล่อยมันไปนะคะ ปล่อยมันไป แล้วก็เก็บแค่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตก็พอนะคะ แล้วก็ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง โอเคค่ะ คนมีคู่ชาวกันก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวกัน 6 เหรียญค่ะ <coughs> 7 ถ้วยนะ เรื่องของตัวเลือกเรื่องของการแชร์ความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์นี้มีมากกว่า2คนนะคะ การปรับ balance นะ การปรับหรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ dealing กับคนที่มีอายุมากกว่า หรือเป็นชาวต่างชาติที่เป็นชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่คนที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์มังกรพฤษภหรือกันนะคะ ทีนี้เรามาดูคนคุยของคุณเป็นยังไง Page of Wands นะคะ Hermit 8 ดาบ พรมมันไม่เรียบเลยอะ3 เหรียญนะคะ 4 เหรียญนะ เขาค่อนข้างยึดติดมากๆนะคะ เขาเริ่มรู้สึกว่า มันมีแต่ความคิดนะคะ เป็นไพ่ของความคิดการวางแผนทั้งหมด แล้วเขารู้สึกว่า โอเค ช่วงนี้เขาอาจจะมีความขี้หึงนะคะ หรือว่ารู้สึกว่าแบบ อยากจะคุย อยากจะเคลียร์อะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ว่าให้มันชัดเจนไปเลยว่ายังไงนะคะ แต่ว่าเหมือนกับเขาจะเหงาๆหน่อยนะ เหมือนไม่ค่อยได้แชร์แบบไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะคะ งั้นก็ทำให้เขารู้สึกคิดมากว่าตกลงยังไง คุณจะยังไงกับเขา คุณจะรู้สึก คุณจะคิดยังไงกับเขา แล้วเราจะยังไงต่อ เราจะยังไงกันต่อไปนะคะ เขาต้องการที่จะรู้ที่จะได้เคลียร์ตัวเองว่าเขาอยู่ในจุดไหน นะคะ มันเริ่มสร้างความสับสน แล้วก็สร้าง คำถามในหัวของเขาหรือในใจของเขานั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้ค่อนข้างซีเรียสนะ ค่อนข้างซีเรียสเลยนะคะ ฝั่งคุณนะค่อนข้างชัดเจนว่ามีตัวเลือกนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามนะ ไพ่สลับกันได้ เขารู้สึกยังไงกับคุณ The Fool นะคะ เขาพยายามที่จะปล่อยวางแล้วนะ แต่เหมือนกับทะเลาะกับตัวเองอะ สับสนกับตัวเองข้างในอะ รู้สึกว่า พยายามแล้วนะที่จะ คือเป็นคนที่หลั่นล้า แต่พอมาเจอคุณอะ เขาเหมือนเป็นเสือที่กลายเป็นแมวเหมียวอะ ประมาณนั้นนะคะ 6 ไม้เท้านะ เริ่มรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะ พอเริ่มรู้สึกว่าฉันจะต้องได้ครอบครองคนคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย อยากที่จะได้ครอบครอง อยากที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลง ได้มีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน แล้วก็ ก้าวไปข้างหน้านะคะ ไม่ได้หยุดอยู่นิ่งกับที่ประมาณนี้นะ ต่อไปค่ะ ไพ่สรุปบทสรุปนะคะ จะเป็นอย่างไร บทสรุป The Sun นะคะ 7 ไม้เท้าค่ะ มีปัญหาบ้างในความสัมพันธ์นะ ทำตัวโสดแต่ก็มีคนเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาอีกนะ มีคนเข้ามาจีบคุณอีก หรือเข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับคุณนะคะ The Star ช่วงนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆ ชาวกันคือโคตรมีเสน่ห์เลยนะคะ จะมีคนเข้ามาชอบ เข้ามารุมเร้า เข้ามาแบบจีบ เข้ามาทำให้แบบรู้สึกดีนะคะ กลายมาเป็นตัวเลือก กลายเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เซียมซีนะคะ ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ ก็เลยต้องคุยหลายคนนะคะ พิเศษกว่าใคร คืนดีกันนะ เป็นอะไรที่ ยังไม่ตัดขาดจากกันนะ จากคนคุยที่เปิดดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ กับคุณเนี่ย ต่อให้นิ่งเงียบหรือมีการแชร์กันก็ตาม ก็ยังไม่ตัดขาดจากกัน บวกเพิ่มก็คือมีคนเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ ต่อไปค่ะ ไพ่ความรักจะบอกอะไร Codependency การยึดติดนะคะ Express your love อีกแล้ว Retreat นะคะ บางทีเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่า <sighs> มันจะต้องแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองอะค่ะ เพื่อที่จะดูว่า คุณต้องการอะไรในความรัก หรือต้องการอะไรกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้เวลาต่อไปอีกนิดนึง ต่อไปอีกสักพักนึงเลยแหละ เพื่อที่จะเฟ้นดูว่าคุณต้องการคนแบบไหนในชีวิตของคุณ คนแบบไหนที่จะคลิกกับคนที่ใช่ที่สุดนะคะ โอเค คลิปของชาวกันก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ